สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามครับ ก็คลิปนี้พามาชมเจ้า S700 12 ล้อ แท่นเตี้ยคันนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ไมล์ดิจิตอลนะครับ เป็น ตัวใหม่คอนโซลดำแล้วนะครับ คันนี้ <coughs> ตอนมาผมทำสีขาวมานะครับ พอดีลูกค้า อยากได้สี ม่วงอมชมพู นะครับ ก็ ทำสีใหม่นะครับ โดยอู่ววชิระเลยครับสุดยอดนะครับทำสี สวยงามมาก เดี๋ยวผมพาชม รายละเอียดรถคันนี้ครับ ก็ เป็นเทรลเลอร์นะครับ เทรลเลอร์ ขึ้นแบ็คโฮนะครับต่ออู ววชิระนะครับ ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ สวยงามมากเลยครับนะครับ ต่อได้สวยงามเลยครับ สีสัน สดใสแบบ เนียนเลยครับ อันนี้ไม่ได้ล้างฝนตกใส่ เพิ่งได้มีโอกาส รีวิวให้ ท่านลูกค้าได้ชมนะครับคันนี้ก็ ไม่ได้ทำ อะไรมากครับ เพิ่มชุดแต่งเข้าไปนะครับ แถมชุดแต่งนะครับ แถมหมวกแถม กระเช้าหมวกกับกระเช้านี่จาก ช่าง แจ็คแกปซิ่งนะครับ สวยงามเลยนะครับผม อันนี้ก็ แถมไปนะครับ บังโคลนเลดสีเนียนมากครับ สีสุดยอดมากๆเลยนะครับทำสวย พื้นตัวนี้จะเป็นเหล็กธรรมดานะครับ เป็นเหล็กธรรมดา แล้วก็ปูด้วยไม้นะครับ ก็จะมีชุดแถมเป็นครอบล้ออีกนะครับ ข้างหน้ายังไม่ได้ใส่ครับ ก็ ตอนนี้ลูกค้าเอาไปขึ้นแบคโฮ ซูมิโตโม่นะครับ210เป็น เชิงล่างถุงลมนะครับช่วงล่างลูกค้าใช้ถุงลมเลยนะครับ รายละเอียดของ พื้นคงไม่ได้ พูดกันเยอะครับ อู่มาตรฐาน อยู่แล้วนะครับ เป็นอู่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับ อู่ววชิระ นะครับเฮียแก สุดยอดมากๆครับนะครับ ในเรื่องของ ท่านลูกค้าก็สามารถ สั่งได้นะครับ ว่าอยากต่ออู่นี่แหละว่าอยากได้แบบนี้ช่วงนี้อยากสั่งได้ครับ หรือว่าลูกค้าจะซื้อเป็นหัวลากแคสซีนะครับแล้วก็เอาไปต่อเองกับทางอู่ก็ได้นะครับ เพิ่นก็รับนะครับยุหันเพิ่นก็รับ ก็สภาพภายนอกโดยรวมสวยงามมากครับเป็น แต่งสไตล์ทรง เรียบๆนะครับมีหมวกมีกระเช้าเป็น เหมือนกันคันนี้ก็ว่างนะครับคันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมก็ใช้อยู่นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ราคา ต่อรองกันได้นะครับคุยกันได้นะครับ อันนี้เป็นแท่นเตี้ยครับ12ล้อแท่นเตี้ยอันนี้เป็นแท่นสูงนะครับ10ล้อแท่นสูง ตอนนี้ ผม เลื่อนช่วงล้อเข้ามานะครับ ลูกค้าต้องการช่วงล้อประมาณนี้นะครับ เป็น5เมตร60นะครับ ปกติเรามันสียาวประมาณ6เมตร80นะครับรถ12ล้อ เตี้ย นะครับช่วงล้อจะประมาณ6เมตร83ตอนนี้5เมตรเลื่อนเข้ามา5เมตร60นะครับก็พอดีรถก็ไม่ยาวไม่สั้นเดี๋ยวไปดู ภายในกันครับภายในยังไม่ได้ทำนะครับ ภายในว่าท่านได้เซ็ตนะครับว่าท่านได้ตกแต่งตัวนี้จะเป็นภายในสีดำครับ นี่นะครับ ก็ยังไม่ได้ทำเลยนะครับลูกค้าก็ เพิ่ง เอารถมาจอด ให้ใส่หมวกใส่กระเช้าให้นะครับเพราะว่าเพิ่นเอาไปเพิ่นขอไป ย้ายรถล่องเมืองก่อนนะครับเอาไปล่องเมืองเอารถไปล่องก็ ขึ้นได้ดีใช้ดีครับ210ซูมิโตโม่นะครับขึ้นสบายสบายเลยเดี๋ยวมีโอกาสไปรีวิวคันนี้ก็ขาย ไปที่จังหวัดมหาสารคามนะครับเป็นรถของ น้องชัยนะครับก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่มาอุดหนุนกันนะครับมาอุดหนุนพี่ชัยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาชม เทรลเลอร์นะครับ สีม่วงอมชมพู <coughs> หัวลากก็ รอไปส่งลูกค้านะครับตัวนี้รอทะเบียนก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับก็ภายในน่าจะภายในอาทิตย์นี้ แล้วก็คันแดงก็ รอไปต่อกระบะที่ อู่พี่วิชัยนะครับเฮียวิชัย สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับรถ S700 จะเป็นหัวลาก HC หรือว่าเป็นเทรลเลอร์อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นทรง กระบะเป็น ในรูปแบบต่างๆนะครับที่ ท่านอยากได้ก็ โทรสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านเลยนะครับก็เบอร์โทรศัพท์ก็อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ผู้ชมสุดยอดมากครับเป็น เทรลเลอร์คันหนึ่งที่ผม ชื่นชอบมากแล้วก็ เป็นอู่ ที่คิดว่าอยากไปต่อนะเพื่อนแล้วก็เลยแนะเสนอลูกค้าไปเพื่อนก็ ให้ความไว้วางใจนะครับ ก็ไปต่อที่โอปวชิระนะครับ ก็ได้มีรถที่ หลากหลายให้ลูกค้าได้ดูนะครับ ว่าอันนี้จะเป็นทรงอย่างนี้ อันนี้ของอูเฮียวิชัยนะครับ ของ ผม ที่ผมต่อขายบ่อยๆก็ทรงนี้นะครับ เป็นทรง สไตล์พี่ชัยพี่ปุ้มเคไลนะครับ เป็น จะประมาณนี้นะตัวนี้จะเป็นเลดนะครับ ตัวนี้จะเป็นเลดพื้นเลดข้างเลดนะครับ ตัวนี้จะเป็นเหล็ก พื้นสีนะครับ ก็สวยคนละแบบครับ ได้ทั้งสองแบบนะครับ ท่านใดที่ อยากได้แบบไหนก็ติดต่อสอบถามได้ครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 083 ครับ 454 4565 ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามยินดี รับใช้ทุกท่านครับ รถกำลังเข้ามาอีกนะครับ 3-4 คันครับ จอดอยู่นี่เหลือคันนี้คันเดียวนะครับ ที่ยังไม่ได้ขายนะครับ ท่านใดที่หาเทรลเลอร์อยู่ก็พร้อมใช้เลยนะครับ พร้อมแต่งเหมือนกันครับ แต่งให้เรียบร้อยอยากเฮ็ดสีไม่กะ เฮ็ดให้นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ลากันเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ